สวัสดีค่ะ วันนี้จะไป กรมทรัพย์สิน ทางปัญญานะคะกระทรวงพาณิชย์ ไป ถามสอบถามรายละเอียดเรื่องของการจดลิขสิทธิ์ ทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ เดี๋ยวไปกันนะคะ แต่ไม่ทราบว่าเขาจะให้ถ่ายรูปหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ให้ถ่ายรูปก็จะบรรยาย ให้ท่านผู้ชมได้ได้ฟังนะคะ
ค่ะมาถึงแล้วค่ะ ที่ชั้นสามนะคะ กระทรวงพาณิชย์กรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้มาที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ โอโถง โอ อาร์ กว้างขวางมากนะคะ สมกับที่เป็นกระทรวงของการค้านะคะ กว้างมากเลย วันนี้ได้รับมอบหมายจาก มูลนิธิเครือข่ายหมออนามัยนะคะ ได้มาสอบถามเรื่องของการจดลิขสิทธิ์ของโลโก้ของแบรนด์
ค่ะ
เสื้อออกกำลังกายของมูลนิธิ
ค่ะ ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าลิขสิทธิ์กับเครื่องหมายการค้าเนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะคะ
พอดี ค่ะ
ถ้าวันนี้จะแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์จะสามารถแจ้งได้ในเรื่องของรูปภาพนะคะ แต่เป็นการแจ้งข้อมูลเท่านั้นจะไม่ได้เป็นการจดขึ้นทะเบียน เพราะว่าลิขสิทธิ์อะโดยกฎหมายแล้วอาจจะคุ้มครองอัตโนมัตินะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามามาจดขึ้นทะเบียนแฮกเหมือนกับเครื่องหมายการค้าหรือว่าสิทธิบัตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ขอเนี่ยได้รับการการคุ้มครองอยู่แล้วเมื่อได้เอ่อวาดภาพใดภาพหนึ่งขึ้นมาเนี่ยก็ได้การคุ้มครองอัตโนมัติ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการละเมิด ก็สามารถที่จะฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย
ค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าเราเป็นผู้สร้างสรรค์ภาพนั้นขึ้นมาจริงๆเราสามารถที่จะฟ้องร้องได้เลย
ค่ะ
โดยให้ศาลเป็นท่านเป็นคนพิสูจน์นะคะหลักฐานว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของ
อ๋อ ค่ะ
ผลงานเนี้ยจริง
ค่ะอ๋อมันจะแบบโดยอัตโนมัติเลยแต่ถ้าเราจะขอยื่นทำลิขสิทธิ์ก็ได้ใช่ไหม้คะ
ๆใช่โดยอัตโนมัติ ได สามารถแจ้งข้อมูลได้ค่ะทีเนี้ยลิขสิทธิ์จะให้แจ้งข้อมูลทางออนไลน์นะคะ
อ๋อค่ะ
สามารถนำภาพผลงานเนี่ยยื่นเข้าไปกรอกข้อมูลออนไลน์ได้เลยสี่ขั้นตอนนี้ นะคะแล้วก็แนบผลงานเข้าไปในระบบได้เลยแล้วก็
ค่ะ
ถ้าจดในนามเอ่อของหน่วยงานนะคะจะต้องมีพวกหนังสือแต่งตั้งหน่วยงานนะคะแล้วก็
อืม
เป็นสำเนาบัตรของผู้บริหารนะคะหน่วยงานแล้วก็
ค่ะ
เอ่อหนังสือแต่งตั้งผู้บริหาร นะคะสามอย่างถ้าเป็นของหน่วยงาน
ของของมูลนิธิก็จะมีบัตรจด
อ่ามูลนิธิ บัตรของ
แบบ
ประธานมูลนิธิป่ะคะ
ค่ะใช่
อ่าก็จะเป็นบัตรประชาชนของประธานมูลนิธิแล้วก็หนังสือแต่งตั้งเป็นประธานมูลนิธิแล้วก็หนังสือแต่งตั้งหน่วยหน่วยงานก็คือแต่งตั้งมูลนิธิอะค่ะเป็นวรบอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะมี ค่ะ
นะคะแล้วก็
อ๋อ
มูลนิธิเป็นคนสร้างสรรค์เองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคนสร้างสรรค์เองเวลากรอกข้อมูลอ่ะก็เลือกว่าผู้สร้างสรรค์เป็นคนเดียวกับเจ้าของได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ส่วนผลงานเนี่ยสามารถแนบไฟล์เข้าไปได้เลยใช้ไฟล์ที่พี่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แนบไฟล์เข้าไปแล้วก็ หนังสือรับรองความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยจะอยู่ในในหน้าเนี่ยที่ต้องดาวน์โหลดออกมานะคะแล้วก็ให้ประธานเขาเซ็น
ค่ะ ค่ะ
พอเซ็นเสร็จพี่ก็สแกนเข้าไปใหม่เนี่ยเอกสารที่ต้องแนบมีเท่านี้
ค่ะ อ๋อค่ะ เว็บไซต์นี่เป็นเว็บไซต์ของของกรมทรัพย์สินแล้วเราก็เราก็
ของกรมทรัพย์สินเลยนะคะ
login สมัครไปเนาะ
ใช่ ก็คือไปตามลิงก์นี้นะคะแต่ว่าทีเนี้ยก่อนที่จะยื่นงานลิขสิทธิ์อยากแนะนำให้เข้าไปสมัคร
ค่ะโอเค ค่ะโอเค
ซี เอ เพื่อขอรหัส user การใช้งานนะคะ
ค่ะค่ะใช่ใช่
รหัสเนี้ยจะมีข้อดีคือสามารถยื่นงานของกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้หมด
ค่ะ
นะคะทั้งเครื่องหมายการค้าสิทธิบัตรแล้วก็ลิขสิทธิ์
อ๋อได้หมด
การมี user ตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ user เนี้ยต้องไปลงทะเบียนนะคะทีเนี้ย
ค่ะ
ลงทะเบียนหน้าเว็บไซต์นั้นเลย
อ๋อ
ลงทะเบียนเสร็จก็กรอกข้อมูล
อันนี้ เป็นสาม
อันนี้เดี๋ยวพี่ไปสอบถามตรงประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะคะที่ช่องสามสิบสามในเรื่องของรหัส
ค่ะอ๋อ
ซี เอ เนาะ
ค่ะ
เขาเรียกสั้นๆว่ารหัส
ค่ะ
ซีเอ
รหัสซี
นะคะ
เอ
พอได้รหัส ซี เอ นั้นมาแล้วอ่ะพี่ค่อยทำการยื่นตรงนี้เลย พอได้รหัส ซีเอค่อยทำการ
ซีเอ
ยื่นการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์นะคะโดยนำภาพที่พี่มีนั่นแหละ
ค่ะ อืมค่ะ
ยื่นผลงาน
แล้ว ระยะเวลาดำเนินการนี่
ประมาณยี่สิบวันทำการค่ะ
นานไหมคะ ยี่สิบวันทำการเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ค่ะก็จะออกหนังสือแจ้งข้อมูล ส่งกลับไปให้นะคะ
ก็เดือนหนึ่งนั่นแหละเนาะ
ใช่ก็ตีเป็นเดือนหนึ่ง
ค่ะบวกลบคูณหาร อ๋อก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมายื่นเอง
ใช่ค่ะก็สามารถยื่นผ่านทางออนไลน์ได้เลยเมื่อกดส่งให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะพิจารณางานนั้นทันทีค่ะไม่ต้องเดินทางมาที่กรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ ไม่เป็นไร
แล้วก็ถ้าพี่ไม่ได้ขาดเออแนบผลงานมาไม่ครบหรือกรอกข้อมูลมาไม่ครบเนี่ยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้
ค่ะ
อาจจะติดต่อไปขอเอกสารมา
ค่ะ
เชิญหมายเลข
เพิ่มเติมให้
ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้า
โอเคอันนี้ในเรื่องของจดลิขสิทธิ์ก็จะมา
ใช่
ที่ช่องบริการ
จดนั่นแหละค่ะให้มันเรียบร้อยแล้ว
สาม
ได้
ก็ในเรื่องของในเรื่องของด้านที่ว่าด้านกฎหมายที่เราจะร้องฟ้องร้องเขา
อืมทีเนี้ยด้านกฎหมายอยากให้คุยกับนิติกร
ชั้นสิบเอ็ด
ใช่ชั้นสิบเอ็ดของของลิขสิทธิ์โดยตรงเลยนะคะเขาจะเขาจะได้แบบว่าให้ข้อมูลได้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตรงเนี้ยเป็นเรื่องของการรับแจ้งข้อมูลซึ่งซึ่งได้อธิบายไปตามเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็มาห้องนี้เลย
ใช่รับแจ้งข้อมูลก็คือเรียบร้อยแล้วก็คือทำตามขั้นตอนนี้นะคะ
ก็ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าเว็บไซต์
ผู้ขอใช่เข้าเว็บไซต์ได้รหัสซีเอปุ๊บเข้าเว็บไซต์ตรงนี้กรอกข้อมูลทีเนี้ยพี่สามารถไปดูได้ใน
ค่ะตืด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  ค่ะ
YouTube นะคะเขาจะมีการสอนอยู่
อ๋อใช่ไหมคะอ๋อโอเค
มี YouTube และพิมพ์ว่าขั้นตอนการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์นะคะ
ของ ขั้นตอน
มี YouTube สอนเป็นช่องของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเลยค่ะ
การ แจ้งการแจ้งอะไรนะ
ข้อมูลลิขสิทธิ์
ข้อมูล ลิขสิทธิ์อ๋อตามนี้เลย
ใช่จะมีสอนขั้นตอนแบบละเอียดเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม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 ค่ะ
เท่านี้เอง
โอเค
ผู้ขอก็ทำแค่ข้อหนึ่งกับข้อสองพอนะคะ
อ๋อ
ข้อสามสี่นี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ
เชิญหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
ศูนย์ศูนย์หกที่ช่อง
ตรงเนี้ยในส่วนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะถ้าจะรับแจ้ง
อ๋อ
บริการ
ข้อมูล
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะชัดเจนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตขอแบบฟอร์มอะไรนะแบบสามอะไรค่ะ หน่อย
แบบสามอะไรครับ
แบบ
ขึ้นหมายการค้าไหมครับ
ไหนดูสิ
นี่จดเครื่องหมายการค้าไหม
อ่าจดลิขสิทธิ์โอ้เครื่องหมายการค้าด้วยก็ได้ค่ะก็จะจดให้หมดเลย <laughs> แล้วก็จดลิขสิทธิ์
เชิญหมายเลขสอง
ที่มันมีเลขสามตรงเนี้ยนะคะ น้องเขาบอกว่าน้องเขาบอกว่ามาขอที่นี่
ยี่สิบแปด
ค่ะตอนนี้อยู่ที่ฝ่ายพอดีมาถามน้องค่ะรายละเอียดว่าจะจะทำยังไงเพราะว่าเราน่าจะต้องฟ้องร้องแล้วล่ะกรณีอย่างนี้ค่ะ
ครับ
<laughs> น้องก็แนะนำไปแล้วนะคะ เพิ่มเติม
ในส่วนนี้ครับมันจะมีอยู่ชั้นสี่ครับศูนย์ให้คำปรึกษาอา
ชั้นสี่หรือชั้นสิบเอ็ด
เกี่ยว ชั้นสี่ครับกรมของกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับเขาเขาจะเป็นแบบแนวแนวราบแบบ
ชั้นสี่
เกี่ยวกับพวกกรมทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหมดเช่นอ่าลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้านะครับสามารถไป
ค่ะ
เชิญหมายเลข
ปรึกษาเขาก่อนก็ได้
ค่ะได้
หนึ่ง
แต่ถ้าที่ชั้นสิบเอ็ดนั้นนั่นคือ
ศูนย์ ศูนย์แปดที่ช่องบริการ
สำนักลิขสิทธิ์ครับโดยตรง
อ๋อ
หกค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่สะดวกครับ
โอเค ไม่ได้มาแล้วเขาจะไปหมดนั่นแหละทุกชั้น
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ จะไปชั้นสี่ ตอนนี้ก็มายืนที่ชั้นสี่แล้วนะคะ เพื่อจะไปถามสอบถามน้องเขาเกี่ยวกับการ แจ้งความเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ น้องพี่ว่าพี่จะมาขอคำแนะนำเรื่องของอ่า ว่าจะแจ้งความที่เขา เอ่อยังไม่เรายังไม่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์เนาะคือเขาใช้หลกใช้แบบเสื้อเราอะค่ะไปจำหน่ายอย่างนี้ค่ะ
คนนี้ต้องกดที่ช่องเบอร์ห้านะคะ ถ้ามีเจ้าหน้าที่มานั่งประตูได้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้ไม่ต้องกดบัตรคิวนะ
ค่ะ
ไม่ต้องกดบัตรคิวถ้ามีคนมานั่งก็เข้าประตูได้
ไม่ต้องกดเนาะเพราะว่าเพราะว่ายังไม่ได้เวลาดำเนินการมาค่ะ ช่องเบอร์ห้า
เดี๋ยวผมให้กระดาษนี้พี่ไปครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันได้ยินเสียงบรรยายด้วยไง
คนที่ละเมิด อ๋อโอเคครับ คือคือซัพพลายเออร์คนคนที่ผลิตให้เราเนี่ยไปเช็คว่า มัน overstock ปะ over over ที่ว่าเราสั่งหรือเปล่า
ค่ะ
ครับถ้ามันถ้ามันเกินเนี่ยก็คือเขาผิดผิดในการที่ผลิตเกินสัญญาต้องไปดูสัญญา
ค่ะ
สัญญาที่เรา จ้างเขาทำ
ค่ะ
นะครับส่วนที่คนที่ละเมิดเนี่ยนะครับก็คือถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับซัพพลายเออร์เนี่ยก็คือหนึ่งก็คือยื่นจดหมายเตือน หรือ notice นะครับ
เราเราแจ้งเองหรือว่า
จริงๆแล้วเนี่ย
ยังไงก็ได้
เราพิมพ์เองเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักพอเท่ากับทนาย
อ๋อ
คือทุกส่วนส่วนใหญ่พี่เห็นไหมครับว่าสมมติเราค้างค่าโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะค่ะ
สำนักงานทนายความนี้เตือนจากทรูเป็นตัวแทนของทรูอะไรก็ว่าไป
อา ค่ะ ค่ะได้ได้
อย่างเงี้ยคือจะดูศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
แต่ถามว่าจริงๆอ่ะเราเป็นหน่วยงานรัฐ จริงๆเราก็ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วแหละครับคณะกรรมการเราคือเราจะไม่ต้องไปเสียค่าทนาย
อืม
เพราะว่าจริงค่าจดหมาย
ค่ะ พันบาทค่ะพันบาท
อ่าตรงนี้แต่ว่าเคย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 ติดต่อมาคือ
ใช่ใช่ค่ะ
คือคือเอาจริงๆพี่ผมเคยติดต่อได้สามพัน
เอาเลย
ผมยังว่าค่าพิมพ์จดหมายสามพันผมก็พิมพ์เองดีกว่า แต่เขาบอกว่า
อาจอันนี้อาจจะเป็นญาติกันก็ได้ค่ะ
คุณไม่ ไม่ครับ ใช่ครับ
ก็ยังว่าคือแพงแค่
จริงๆแพงจริงๆจริงๆแพงเพราะว่า
พิมพ์อยู่ห้าบรรทัด
เอ่อด้วยแต่ว่าชื่อของเขามันศักดิ์สิทธิ์กว่า
ใช่ใช่ค่ะเป็นวิชาชีพ
คำว่าทนายสำนักงานทนายความวิชาชีพค่าวิชาชีพเขา
ค่ะ ค่ะใช่
ก็จดหมายเตือนเสร็จแล้วก็คือฟ้อง
ค่ะ
นะครับ เรื่องลิขสิทธิ์
อ๋อ
ลายเสื้อ
ค่ะ
ก็คือเป็นศิลปกรรม ทีนี้ตรงนี้ผมให้พี่ไปนะครับ
ค่ะโอเค
โอเค น่าจะน่าจะตรงนี้เดี๋ยว
ค่ะสำหรับภารกิจวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ได้ให้ข้อมูลดิฉันมากมายครบถ้วนพอที่จะไปดำเนินการแก่ผู้ที่ลักลอบเอาสินค้าของเราที่จัดทำนะคะไปจำหน่ายนะคะ แต่ผลจะสรุปว่าจะทำอย่างไง จะยื่นโนติสหรือจะแจ้งความดำเนินการนะคะเลยนั่นก็แล้วแต่คณะกรรมการผู้นี้นะคะจะนำเสนอเรื่องนี้แก่บอร์ดของมูลนิธิเครือข่ายหมออนามัยนะคะแล้วก็จะรู้ว่าสรุปยังไงแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เป็นข้อคิดของฝากสำหรับท่านผู้ฟังคนไทยทุกท่านนะคะทรัพย์สินทางปัญญาที่เรามีนะคะเราใจดีส่วนมากเราก็จะปล่อยไปไม่ได้สนใจนะคะถือว่าเป็นการกุศลแต่คิดว่าไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้เป็นโลกยุคอินเทอร์เน็ตไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวประเทศอื่นด้วยที่เขามาเจอมาเห็นที่เราเอาทรัพย์สินทางปัญญาไปถ่ายทอดอะไรให้เขาปรากฏว่าเขานำผลงานของเราเนี่ยค่ะไปใช้ประโยชน์ทางการค้าหรือผลประโยชน์ของเขามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารอย่างเช่นผัดไทยนี่ไม่ใช่ของไทยแล้วนะคะเป็นของอเมริกาหรือไงเนี่ยค่ะหลายอย่างหลายอย่างน่าเสียดายมากเพราะฉะนั้นนะคะกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะคะหากเรามีอะไรก็เข้าไปเว็บไซต์เขาหรือว่าโทรศัพท์ถามหรืออยู่ถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็ไปได้เองเพราะว่าอยู่ที่นี่เองค่ะบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีใกล้ๆนี่เองค่ะสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย